สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ HISO Show Proud สำหรับรายการของเราในวันนี้นะคะ ก็มีทั้งสาระและความสนุกสนานมามากมายเลยค่ะ ที่จะมาโชว์คุณผู้ชมกันโดยเฉพาะค่ะ เริ่มต้นกันที่สถานที่ของเราในวันนี้ ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการของเราด้วยกับโรงแรมโหมดสาทรโฮเทลแบงคอกค่ะ และช่วงแรกของเรานะคะกับช่วงไฮโซโชว์ไปชมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เขาจะมีธุรกิจหรือของรักของหวงอะไรมาโชว์พวกเรากันบ้างในช่วงไฮโซโชว์
สวัสดีค่ะ นุชนาถ ลวีแสงสูนนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการอยู่ บริษัทซีแลนด์คาสติ้งแอนด์แมชชีนิ่งนะคะ บริษัทก็ทำเกี่ยวกับพวกงานหล่อหลอมเหล็กอะค่ะทำเป็นพวกอะไหล่ของมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ยานยนต์ก็หล่อได้ทุกอย่างที่เป็นชิ้นงานนะคะ ก็ไลฟ์สไตล์ของทางพี่ก็เป็นคนนะชอบแต่งตัวค่อนข้างจะจัดนิดนึง ทุกอย่างที่เป็นเครื่องแต่งกายจะเป็นเข็มกลัดสร้อยแว่น ตอนนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือกระเป๋าคลัสของผู้ชาย แว่นนี่จริงๆเนี่ยไม่มีประเภทนะคะ ก็เวลาถ้าเจอเนี่ยไปเดินซื้อใส่แล้วลองถ่ายรูปออกมา แล้วรับกับหน้า แล้วหน้าดูดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อเลยค่ะ แล้วก็เน้นจะมีรูปแบบก็คือแปลกๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย หลักๆแล้วช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่แว่นเนี่ยจะซื้อเป็นสไตล์แบบสีอ่อนๆหน่อย เพราะว่างานปาร์ตี้ช่วงหลังๆจะเป็นค่อนข้างมืด เวลาพอใส่มืดเข้าไปในงานแล้วไม่สามารถมองเห็น <laughs> ทำให้ความสามารถในการมองเห็นลดลงเงี้ยแว่นตอนนี้ที่สะสมจริงๆเนี่ยน่าจะร่วม50ชิ้นได้แล้วค่ะ ก็สะสมไปเรื่อยๆ50กว่าแล้วแหละคิดว่านะ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเวลาซื้อก็จะรอบคอบนิดนึง ดูการใช้งานแล้วก็ดูแบบที่มันไม่ซ้ำกัน เพราะว่าพอเวลาเราเอามาเรียงในตู้แล้วทำให้เรารู้แล้ว อ๋อรูปแบบนี้มีแล้วรูปแบบนั้นมีแล้วอย่างนี้ก็จะเน้นเป็นสีที่มันค่อนข้างอ่อนหน่อย แล้วก็ใส่ง่ายๆเบาๆสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาธีมงานเนี่ยอีเวนต์แต่ละอีเวนต์เนี่ยให้ใส่สมมติให้ใส่สีแดง ใส่สีทอง สีทอง สมมุติสีทองเนี่ยพี่ก็จะใส่เข็มกลัดที่เป็นสีทองด้วย แล้วก็แว่นสีทอง เข็มขัดสีทองอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่พี่มีอ c เซสซอรี่ของพี่ อาจจะเป็นผ้า ใส่สูทอะไรเงี้ยเป็นสีทองด้วยเป็นกิมมิคนิดนึงแต่ว่าเราจะไม่ได้ใส่แบบสูททองอะไรเงี้ยสำหรับหมวกเนี่ยจะเห็นพี่ออกงานเนี่ยพี่จะใส่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นพวกงานแบบแฟนซีแฟนซีหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะถึงจะได้เห็นเวลาพี่ใส่กับงานวันเสาร์เป็นงานแบบสบายๆงานวัยรุ่นนิดนึงพี่ก็จะอาจจะใส่เป็นหมวกเพื่อรับกับธีมที่ทางPR เขาจัดมาอะไรประมาณนี้บางทีเวลาถ้างานวัยรุ่นวัยรุ่นเขาก็ไม่มีธีมสีก็โอเคขอแบบ แนวแนววัยรุ่นอะไรอย่างนี้หน่อยเนี่ยก็จะจัดใส่เป็นหมวกไปมันก็จะดูแล้วทำให้เราดูแบบวัยรุ่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าสำหรับใบโปรดนะตอนนี้นะคะก็จะเป็นใบนี้ Chanel เพิ่งได้มาก็จะใช้บ่อยหน่อยเพราะว่า เหตุผลที่ใช้ไม่มีอะไรมากมาย เวลาเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนก็จะทักตลอดเวลากรี๊ดกราดกันว้ายไปได้จากไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าพี่ก็ไม่รู้หรอกพี่ไปได้มาแล้วเขาบอกว่ามันหายาก มันจะไม่ค่อยมีที่เมืองไทยมันก็ไม่มีพอดีพี่ไปได้ต่างประเทศมา คือเวลาพอพี่ใช้มันก็แบบไม่ได้ออกสาวก็คือมันได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะแล้วก็ค่อนข้างเบาสบาย เหตุผลใหญ่ดีด้วย <laughs> สำหรับสูทเนี่ยสูทที่พี่มีเยอะค่อนข้างมีเยอะนะสูทเนี่ยพี่สะสมสูทมาน่าจะประมาณ100ตัวได้แล้วมั้งเพราะว่าคือพอออกงานเนี่ยไปเจอสีเขียวสีส้มสีแดงมันมีทุกสีสีเงินสีทอง สีขาวสีดำอะไรเงี้ยคือบางทีพี่ไม่มีเนี่ยพี่ก็ไปซื้อเลย พี่เป็นคนแบบว่าคือในตัวสูทเนี่ยบางทีเนี่ยสีที่มันไม่จัดจ้านเกินพี่ก็จะใส่สีนั้นเลยสมมุติสีเขียวตองเงี้ยเวลาพี่ไปงานพี่ก็จะใส่สีเขียวมะนาวสีเขียวตองอย่างเงี้ยไปได้เลยนอกจากที่บางชิ้นบางอันอย่างสีทองเนี่ยบางทีไม่สามารถเนี่ย สีเงินเงี้ยไม่สามารถเนี่ยก็จะใส่เป็นพวกอ c เซสซอรี่แทน สูทที่พี่ซื้อเนี่ยนะต้องมี detail ถึงจะได้ตังค์พี่ คือจะมีอะไรนิดๆหน่อยอย่างเงี้ยเป็นสูทดำจริงแต่ว่าเขาก็มีเอาหนังมาปะทำเป็นลวดลายอย่างเงี้ยพี่ถึงจะซื้อคือถ้าเวลาซื้อมาเสื้อสูทเรียบๆเนี่ยมันใส่แล้วมันก็ไม่เด่นนะ ใส่แล้วก็ทั้งทีก็คือให้มันมีแบบรายละเอียด detail เก๋ๆเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยทำให้ดูเด่นขึ้นอย่างอีกตัวที่พี่ชอบก็จะเป็นสีขาวสีขาวเนี่ยของพี่เนี่ย ก็จะเป็นลายฉลุเหมือนกันแต่ฉลุเนี่ย เป็นลายลูกไม้ฉลุใช้เป็นคล้ายๆเหมือนกับหนังสีเงินน่ะประดับด้านในก็เลยทำให้กลายเป็นว่าเสื้อสูทสีขาวไม่ได้ดูเหมือนกับสูทไปวัด สูทที่ดูแล้วแบบว่าเจ็บๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยให้แบบมีสีสันแบบ มีลวดลายอะไรคนเห็นก็จะโอ๊ย โหสูทสวยปกติส่วนมากคนใส่สีขาวก็จะแบบเรียบร้อยดูแล้วแบบว่ามัน ขาวบริสุทธิ์โพลนทั้งตัวอะไรเงี้ยของพี่ไม่ใช่พี่จะมีนิดนึง แล้วก็เป็นอีกตัวที่พี่ชอบมากตัวนี้เนี่ยจะใส่ ได้หลายหลายอย่างจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเสื้อนักบินเสื้อกัปตันอะไรประมาณนี้คือจะมีคาดลายหน่อยแล้วก็ความยาวก็จะยาวประมาณ เลยกระเป๋าสตางค์เราลงไปปกติสูทจะอยู่แค่ประมาณ ตรงช่วงกระเป๋าใช่ไหม ตัวนี้ก็จะเป็นสูทยาวขึ้นมาหน่อยก็ตัวนี้เนี่ยใส่ได้หลายงานซึ่งจะงานหรูๆก็ได้และอีกเคยอีกครั้งหนึ่งนึกไม่ออกเพื่อนจัดงานวันเกิดแล้วให้แบบแต่งว่า ให้เป็นอะไรก็ได้ใน หน้าที่การงานอะไรประมาณนี้คือจะแต่งเป็นนักบิน นักกีฬา นักดนตรีอะไรก็ได้พี่ก็นึกไม่ออกวันนั้นน่ะก็เลยใส่ตัวนี้ไปละกันสรุปไปเพื่อนบอกโอ้แต่งมาแล้วเหมือนกัปตัน สรุปได้รางวัลค่ะ <laughs> ก็เลยถูกใจไปเลยตัวนี้กลายเป็นตัวโปรดไปเลย ก็หลักๆแล้วเนี่ยทำไมเป็นคนที่ชอบแต่งตัวชอบสะสมของก็เนื่องจากเด็กๆมาก็เห็นทางคุณอาเนี่ยจะเป็นคนชอบแต่งตัวมากตั้งแต่สาวๆ ชอบแต่งหน้าทำผมใส่วิกเล่นของแกมีกระป๋องกระเป๋ามีแว่นตา พวกเครื่องประดับทั้งหลายซึ่งเราเห็นจนเราชินตา เราก็เลยมันก็เลยเป็นความคล้ายๆว่า มันก็ดีพอใส่แล้วเวลาไปไหนคนก็ชมว่าเก๋สวยอะไรอย่างเงี้ยเท่นะหล่อนะก็เลยรู้สึกว่า มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งและยิ่งตอนหลังนี่ยิ่งสะสมมากขึ้นเพราะว่าการทำงานของเราเมื่อเราเหนื่อยแล้วเราก็ต้องพยายามที่จะหาอะไรที่เป็นความสุขให้กับตัวเรา มันก็คือสิ่งพวกนี้ค่ะที่เราจะเอามา ใส่บ้างสะสมบ้างได้ใส่ออกงานสวยๆเวลาออกงานแล้วมีคนชม จะมีความสุขมากค่ะ
ช่วงต่อไปค่ะ เราจะได้พบกับคุณผู้นาถคุณพลิน หรือว่าดรอันของเรานะคะ วันนี้ค่ะเขาจะมีแขกรับเชิญพิเศษคนไหนมาพบกับคุณผู้ชมบ้าง พักสักครู่แล้วมาพบกับเราได้ใน Hiso Show Proud
และวันนี้นะครับเจอกันกับอันในช่วงโชว์พราวของเราเหมือนเดิมนะครับซึ่งในช่วงโชว์พราวของเราวันนี้นะครับแขกรับเชิญเนี่ยต้องบอกว่าเคยนั่งคุยกันละหรือจะยืนคุยก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะนั่งหรือจะยืนเธอสวยมากและสวยหมดเพราะว่าเป็นคนบุคลิกภาพดีหัวจรดเท้าไม่สวยได้ไงเพราะว่าเธอเป็นซูเปอร์โมเดลสุดยอดนางแบบถึงขนาดเปิดสถาบันโรงเรียนสอนเดินแบบและบุคลิกภาพส่งคนเข้าวงการบันเทิงไปแล้วเยอะแยะมากมายแต่วันนี้ครับเราไม่ได้พูดถึงสถาบันหรือว่าโรงเรียนสอนการเป็นนายแบบนางแบบของเธอแต่เราจะพูดกันถึงอีกหนึ่งงานของเธอซึ่งต้องบอกว่าเธอเป็นหนึ่งในทีมผู้บริหารนะครับของทางสถาบันที่ดูแล ตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของความงามเช่นกันนะครับซึ่งมันมีความพิเศษมากมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่สามารถช่วยให้เราดูดีได้แบบ ประหยัดเวลา เฉียบพลันขนาดนั้นเลย มันมหัศจรรย์ขนาดไหนกับ That's So ลองไปคุยกันกับสุดยอดนางแบบคุณลูกหมีรอเราอยู่แล้วครับ กลับมาอยู่ตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคุณลูกหมีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องเรียกว่าเป็นซูเปอร์โมเดลจริงๆ
ซูเปอร์โมเดล
จริง ๆแล้วก็ทุกครั้งมาปุ๊บก็จะต้องชื่นชมในบุคลิกภาพนั่งหลังตรงขาเผลอไขว้ทุกอย่างมันเป๊ะไปหมดนะครับ ครั้งที่แล้วมาแล้วเราคุยกันถึงเรื่องของ
ค่ะ
VR Model
VR Model ใช่
ครับก็คือเป็นต้องเรียกเป็นโรงเรียนใช่ไหม
เป็นสถาบันสอนเดินแบบและพัฒนาบุคลิกภาพ
อ่า
อือฮึอืม
ใช่นะครับครั้งที่แล้วคุยรายละเอียดกันไปเยอะนะครับ
ค่ะ
ส่งคนเข้าวงการบันเทิงขึ้นแคทวอล์กกันไปมากมายแล้ว
เยอะมากตอนนี้จัดประกวดด้วยนะจัดประกวด
อ๋อเหรอ
Miss Grand Bangkok นี
ยัง่ไงยังไงใครสนใจ
ก็ คือลูกหมีเป็นคนจัดเองตอนนี้อยู่ในช่วงของการจัดประกวดอยู่นะคะ
ครับ
จะได้สาวงามเป็นตัวแทนกรุงเทพมหานคร ไปแข่งต่อในระดับเวที Miss Grand Thailand เดี๋ยวนี้เป็นเจ๊ดันแล้วดันจัดเต็มนางงามแล้วค่ะ
อืม เจดันตายแล้ว ส่งต่อขึ้นเวทีใหญ่
ส่งใช่ค่ะพี่อัน
ครับผมนะฮะอ่ะครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องนี้คนก็สนใจเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีแตะไว้อยู่อีกอันหนึ่ง
ค่ะ
คือแตะเรื่องของต้องบอกว่าจะเรียกว่าเป็นอะไรศูนย์ความงามสถานเป็น
เป็นสถาบันความงามดีกว่าอือฮึ
สถาบันความงามที่ชื่อ That So
ใช่ เป็นสถานความงามแดโซใช
สถานความงาม That So
่ อืม
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนฟังแล้วแบบเขาอยากรู้ต่ออ่ะ
อ่ะฮะ โอเคได้เลย
เพราะเรื่องแบบนี้คนสนใจ
อ่ะฮะโอเค งั้นลูกหมีเริ่มเลยแล้วกัน
ลุยค่ะ
ลูกหมีเป็น Director PR Communication ของ Dasso Dasso เนี่ยเป็นสถานความงามในเรื่องของผิวพรรณและรูปร่างเป็นแบรนด์จากอิตาลี
ครับ อืม ครับ อ๋อเหรอมันชื่อ
ใช่ เป็นแบรนด์จากอิตาลี
That So มาจากอิตาลีเลย
ใช่ค่ะ
That So จริงๆก็คือ
That's So
that is so อ่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะก็เป็นความงามจากอิตาลีที่เรานำแบรนด์ของเขาเนี่ยเข้ามาเปิดในเมืองไทย
ครับผม
และจริงๆแล้วเราก็เป็นเราถือลิขสิทธิ์ลายเส้นทั่วเอเชียทั้งหมดนะฮะแต่เมืองไทยเนี่ยเรามี
อืม
2 สาขา
ครับ
มีที่ The EmQuartier ชั้น 4 ตึก Helix นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งมีที่
ครับผม
The Circle ราชพฤกษ์
อืม
ใช่ เรามี 2 ที่ ถ้าจะไปใช้บริการเนี่ยไปใช้ 2 ที่นี้ได้
ครับ มันให้บริการอะไรได้บ้าง
ค่ะ ไดโซเนี่ยที่เด่นๆของเขาเลยเนี่ยเอาเรื่องรูปร่างก่อน
ครับ
นะคะ เรื่องรูปร่างผิวพรรณก่อนก็คือเราจะเป็นเครื่อง whitening body wave เครื่องนี้เนี่ยจะสูงกว่าตัวเรานิดหน่อย เป็นเครื่อง
อือฮึ
เปิดประตูเปิดปิดเนี่ยไม่มีแบบประตูเนี่ยไม่มีล็อกเปิดเข้าไปปุ๊บไปยืนในเครื่องเนี่ย15 นาที whitening body wave เนี่ยมันจะทำงานด้วยแสง อันที่หนึ่งทำงานด้วยแสง แสงเนี้ยมันจะเป็นแสงเส้นที่ 525 นาโนเมตรเป็นแสงสีเขียว
อืม
มันจะเรียกว่า light therapy
ครับ
แสงนี้เนี่ยเมื่อเราไปอยู่ในเครื่องนี้แล้วเนี่ยแสงจะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยสิวเนี่ยจะหายไป
อ๋อเหรอ
จะ ค่อยๆหายไป ถ้าเราไปเข้าเครื่องอย่างต่อเนื่อง
15 นาที
15 นาที
ครับ
ใช่ แล้วแสงเนี้ยจะทำให้เราผิวเนี่ย ขาวกระจ่างใส คือจากผิว ค้ำๆเนี่ยคือผิวลูกหมีก็ยังผิวแทนอยู่อย่างเดิมนะคะแต่ถ้าเกิ
อ่าฮะแต่มันจะกระจ่างใส
ดแต่ก่อนเราค้ำเนี่ยตอนนี้ผิวที่เราอยู่ในกล้องเนี่ยจะใส คือมันเดินออกมาจะมีออร่าเลยผิวลูกหมีใสขึ้นจากเครื่องนี้
อืม อื
ใช่
ม
แล้วก็ยืนแค่15นาทีได้ทำงานด้วยผิวก่อนแล้วใช่ไหมคะอีกอันนึงก็คือทำงานก็คือเรื่องของรูปร่าง
ครับ
ที่เครื่องนี้เนี่ยมันจะมี plate เขาเรียกว่า vibro plate ที่พื้นเนี่ยสั่นเพื่อเวลาที่เรายืนแล้วเขาจะคำนวณส่วนเกินน้ำหนักของเราออกไปคำนวณส่วนเกินปุ๊บเขาก็จะจัดระบบโปรแกรมนะคะทำให้คางตรงนี้ถ้าใครมีเหนียงเนี่ยมันจะเล็กลง
ก็คือมันสั่นเขย่า
มันจะแบบ มันจะเขย่าใช่ทำท่าดีพี่อ่าน
เขย่าเอาไขมันออกไปเอาเขย่าออกไป
เขย่าเขย่าเขย่าใช่เขย่าพวกตรงนี้ออกไปตรงแขนนะถ้าเราจับไว้อย่างเงี้ยค่ะปุ๊บตรงนี้ก็จะ
อือฮึมันก็จะตีปั๊บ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 
firm ขึ้นตีใช่มันจะไม่ย้อยแบบเยอะแยะมันก็จะแบบกระชับขึ้นและเอวก็จะคอด
อื
ใช่ต้นขาเนี่ยที่ใหญ่
ม
มีเซลลูไลท์เนี่ยก็จะเซลลูไลท์ผิวเปลือกส้มก็จะหายไปและขาที่ใหญ่ก็จะเล็ก
อืม
คือหุ่นเนี่ย มันจะเป็นนาฬิกาทรายถ้าเป็นหุ่นผู้หญิงอ่ะ
โอ้โหนาฬิกาทรายนึกออกเลยอ่ะ
ใช่ นึกออกเลยแต่ถ้าเป็นผู้ชายที่เข้าเครื่องผู้ชายก็มาเข้าเครื่องเยอะมันก็จะเป็นลักษณะแบบเหมือน firm อ่ะ
อือฮึ
กล้ามเนื้อที่คุณไปเล่น weight ไปออกกำลังกายมาก็จะชัดขึ้น
มันก็จะชัด อืม
มันจะยิ่ง lean อีกเอาไขมันออกแล้วมันจะยิ่ง lean เลิศอ่ะ
ซึ่งมันไม่มีความเจ็บปวดไม่ทรมานไม่ใดๆทั้งสิ้นไม่ยากใช่ไหม
ไม่มีความเจ็บปวดใช่เพราะว่า สโลแกนของเราเนี่ย ก็คือไม่มีการเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้นไม่มีการฉีดอะไรเข้าร่างกายไม่มีการไปดูดแล้วก็โอ๊ยเจ็บ3วัน5วันเดินไม่ได้ขาจ้ำๆ
อืมมันไม่ได้เป็น chemical แบบเป็นสารเคมี
ไม่มีเลยของเราธรรมชาติจริงๆแล้วก็ไม่ยากเพราะแค่ยืนเฉยๆ15นาที
ครับผม อืมแต่ไม่ได้มีแค่นี้เขาบอกว่ามันมีอะไรนะที่บอกว่าแบบออกกำลังกายแค่แป๊บเดียวแต่มีค่าเท่ากับออกกำลังกายซะนานใช่อะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ อ๋อพี่อ่านรู้
เออคือซึ่งไอ้เรื่องแบบเนี้ยแบบ
<laughs> ใช่ ใช่
คือผมชอบผมชอบขี้โกง
ชอบใช่ไหมคะ ค่ะจริงสำหรับคนขี้เกียจเลย
อุ้ยตายแล้วผมเลยฮะ
อันนี้ใช่ค่ะแล้วก็ออกกำลังกายยืนแค่15นาทีเทียบเท่ากับการออกกำลังกาย1ชั่วโมง
อันเนี้ยเหรอไอ
อันนี้แหละค่ะ
ไวไอเขาเรียกว่าอะไรนะ vibrate
ใช่ whitening body wave
อ๋อ whitening body wave
ใช่ตัวเครื่องนี้เรียกว่าอันนี้อีกเครื่องหนึ่งที่ของเราก็คือ collagen body wave การทำงานเรื่องรูปร่างเนี่ยเหมือนกันเพราะเรามี vibro plate ก็ยืน 15 นาทีเขาก็จะคำนวณรูปร่างคือรูปร่างของเราก็จะเสียเป๊ะอ่ะ
อือหือ อือหือ
แต่เครื่อง collagen body wave อะค่ะพี่อั๋นแสงสีชมพูอะคือเส้น 633 นาโนเมตรเป็นแสง
อ๋อมันเป็นคนละเส้นละ
เป็นคนละเส้นและ
เมื่อกี้เส้นเมื่อกี้สว่างกระจ่างใส
สว่าง 525 อันเนี้ย
กระฝ้าอะไรหายอืม
ใช่หายหมดอันเนี้ยคือการเติมคอลลาเจนพี่อั๋นทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงดูอ่อนกว่าวัยแล้วก็ผิวของเรากระจ่างใสผิวเราเด้งดึงเหมือนเราเติมคอลลาเจนและผิวเรากลับไปเป็นเหมือนเด็ก
อ่าฮะ โอ้ตาย
ใช่คืออันเนี้ยก็เลิศมากคือก็คนชอบแตกต่างกัน แต่ลูกหมีก็ชอบคอลลาเจนเพราะว่าเราก็40แล้วอะไรเงี้ย
คือจริงๆมันที่พูดมามันต้องทำหมดนะเนาะมันไม่สามารถเลือกได้นะ
<laughs> ใช่ ใช่แล้วก็คือเครื่องทั้งสองเครื่องอะทั้งได้ทั้งผิวแล้วก็ในเรื่องของรูปร่างอืม
อือฮึ อ่ะถ้างั้นคำถามที่มีคนถามเลยคือบอกว่ามันต้องกี่ครั้งหรอมันต้องต่อเนื่องมันต้องบ่อยมันต้องถี่ขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ โอเค
พูดง่ายก็คือฉันจะต้องเสียเงินมากขนาดไหนฟ้ากว่าฉันจะเห็นผล
<laughs> ค่ะ ก็เข้าครั้งแรกรู้สึกได้เลย เข้าครั้งแรก15นาทีแรกก็รู้สึกเลยว่าการทำงานมันไปกระตุ้นเมตาบอลิซึมของเราให้ทำงานให้กระตุ้นให้เผาผลาญไขมันออกแล้วก็ถามว่าเห็นผลไหมมันจะบอกว่าเรารู้สึกได้เลยว่ามันดีจริงๆแต่ถามว่าถ้าเห็นผลคอร์สหนึ่งเนี่ยมัน24ครั้ง
อืม ครับ
ถ้าจบคอร์สเนี่ยก็คือเห็นผลแต่สำหรับตัวลูกหมีลูกหมีเห็นตั้งแต่ครั้งที่6เนี่ยเห็นเลยว่าเอวลูกหมีเข้าไปนะถ้าลูกหมีเข้าต่อเนื่องคืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็เราจะมี therapist เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาคอยดูแล
ครับ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราควรไป3วันไปได้โซ 3วันเข้าตามตารางที่เขากำหนดไว้จบคอร์สปุ๊บเห็นผลชัดเจน
อืม อืม
แต่สำหรับตัวลูกหมีครั้งที่6ลูกหมีก็เห็นเลยว่าเฮ้ย
มันเปลี่ยน
เอวเรามันกระชับอ่ะมันเหมือนคนไปออกกำลังกายมาโดยที่เราไม่ได้ออกและถ้าเราควบคุมอาหารงดอาหารแล้วก็ดูแลตามที่ therapist เขาพูดเนี่ยลูกหมีว่ามันก็คือมันก็เห็นผล
เห็นผลแน่นอน
fast beauty อะค่ะอืม
เอาจริงๆฮะสมมุติว่าเราเป็นคนมีพุงนะเรายืน
อืม
อยู่หน้ากระจก
ค่ะ
เราวิ่ง หรือเรากระโดดเราก็จะเห็นแล้วว่าไขมันเรามีอาการกระเพื่อมอยู่
ค่ะ ค่ะ กระเพื่อม ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ต้องกระโดดเองเรายืนเฉยๆแล้วมันก็เขย่าให้
ใช่ถ้ากระโดดมันจะ ใช่มันจะเขย่าให้เพราะถ้าพี่อ่านกระโดดมันจะเจ็บเข่าแต่เครื่องนี้มันมีการ
อืม
vibrate ที่มันสั่นนะคะมันเป็นการ
อืม
สั่นแบบคลื่นน้ำเพื่อ save เข่าของเรา
มันก็เหมือนกับแบบ ทำให้ไขมันมันแตกตัวแล้วก็สลายไป
ใช่ ถูกต้องแล้วก็ความใช้คำว่าความร้อนที่ warm อะค่ะมันก็แล้วก็ตัวแสงอะมันจะช่วยทำให้กระตุ้น ผิวเราให้ดีขึ้นด้วยแล้วก็รวมถึงกระตุ้นทุกอย่างในร่างกายเพราะเราไม่ใช่แค่เอาแขนเข้าไปเอาขาเข้าไปแต่นี่คือ head to toe คือเราได้ทั้งร่างกายใช่เวลาผิวมันใสอะค่ะมันใสเสมอกันแล้วมันแบบมันได้ทั้งตัวแล้วก็แสงเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เหมือนระบบข้างในของร่างกายของเราเนี่ยรวมถึง
อืมหัวจรดเท้าเลย อืม
เส้นผมอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้มันกระตุ้นไงคะ
เอามันดูแลได้หมดเลย
มันดูแลได้หมดเลยอ่ะคือใครเข้าแดโซเนี่ย
โอ้
คือเห็นการเปลี่ยนแปลง
อืม
คือมันล้ำอ่ะ อินโนเวชันมันล้ำมากแล้วมันก็ได้ผลจริงๆอะค่ะ
อือฮึเราก็ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีว่าในปัจจุบันมันก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วล่ะมันคงแบบมันคงไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะว่ามันก็ทำอะไรมหัศจรรย์ให้กับโลกมาเยอะรวมถึงเรื่องกับร่างกายเราก็เห็นคนที่
ค่ะ ค่ะใช่ อือฮึ ค่ะ
สวยขึ้นหล่อขึ้นหรือสวยไม่เปลี่ยนหล่อไม่แบบเขาเรียกว่าสวยไม่ส่างหล่อแบบหล่อคงเส้นคงวากันอยู่
อือฮึ <laughs> ใช่ ใช่
เยอะมากหรือบางคนอายุเยอะขึ้นเขาหล่อขึ้นเขาดูดีขึ้นด้วยซ้ำมันก็ต้องอาศัยพวกนี้
อือฮึ ค่ะ ใช่ เรามีเรื่องของเรามีขึ้นเรื่องของ body wave แล้วเรามีเรื่องของสเปรย์ที่เราเด่นๆบางคนชอบสีแทนอย่างลูกหมีเนี่ยลูกหมีจริงๆก็ชอบสีแทน
ครับ ครับ
เวลาที่ลูกหมีจะไปต่างจังหวัดไปทะเลไปเที่ยวพักผ่อนอยากจะสเปรย์แทนเนี่ยคือไปสเปรย์ที่ได้โซได้เลย
คือสีสวยมัน
คือ สี
ละ
มันจะสวย
มันเลือกเฉดได้ไหมอ่ะ
จริงเราก็เหมือนเฉดเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อนี่คือชื่อเฉดเหรอ
ค่ะค่ะชื่อเฉด
แปลว่ามันคือเราแบบ
เลือกเฉดเข้มสีอ่อนสีอะไรเราเลือก
เป็นแบบเอาอมทองนิดนึงเข้มนิดนึงน้ำตาลอ่อนๆสีน้ำผึ้ง
ได้ ใช่ อะไรอย่างเงี้ยเราเลือกเฉดได้แล้วก็
แล้วมันเป็นชื่อแบบที่เมื่อกี้พูดเหรอ
จริงค่ะเอสเปรสโซ่ลาเต้คาปูชิโน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> น่ากินเนาะ
เอออุยตายแล้วพูดแบบว่าสเปรย์เสร็จน่ากิน อ่ะแหม
<laughs> ใช่
สงกรานต์ด้วยอ่า
ใช่แล้วก็ผิวของเราก็จะใสแล้วก็จะ glow
อืม
คือมันจะไม่แค่เป็นคนแทนแบบกระดำกระด่างแบบ
ครับ
ไปทะเลไปต้องไปอาบแดด
บางทีมันเปื้อนโดนเป็นเส้นๆโดนเป็นอะไร
ไปใช่แล้วก็แสบผิวกลัวเป็นมะเร็งผิวหนังอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องเลยค่ะพี่อ่าน
อืม ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนและสวยจริง
แล้วตอนมันลอกล่ะมันลอกแบบเธอมันหลุดแล้วเธอหลุดมันหลุดเป็นชิ้น
มันไม่ได้หลุดแบบนี้ถามว่าถ้ามันจะหลุดมันจะหลุดตามข้อพับ
ๆอืม
ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็มีสเปรย์ซื้อกลับบ้านได้ไปเติมตัวที่มันหลุดได้หรือว่ากลับเข้ามาที่ร้านก็ได้เราก็ดูแล
อืม อืม
ใช่ มีสเปรย์ผิวแทนแล้วก็มี white spray
สเปรย์ให้ขาวก็มี
สเปรย์ให้ขาวสำหรับคนที่แบบ อยากไปงานแล้วแบบอยากดูผ่องฉันแบบแป๊บเดียวขาวอย่างเงี้ย
อือหือ
ก็สเปรย์ทั้งตัวเลยค่ะ คือถ่ายรูปก็คือสวยมากอ่ะ
เพราะว่าวันเนี้ย
คือสวยมาก
ฉันจะใส่เกาะอกไง
อะไรอย่างนั้นใช่
เพราะฉะนั้นฉันจะต้องเปิดไหล่แล้วเสื้อฉันลงไปถึงหลังแล้วพาขึ้นมาถึงบั้นเอว
เปิดไหล่ ควาน ใช่
ทำให้ขาวเนียนเลยทั้งตัวซึ่งมันขาวเนียนนวลเนียนไปเลย
ค่ะทำได้หมดเลยใช่ ก็คือใครชอบขาวก็มาขาวเลยใครอยากแทนก็แทนเลยอือฮะ
อือฮึ ครับแต่อย่างขาวอันนี้
ใช่ อือฮึ
พวกเนี้ยถามเลย บางคนอาจจะกังวลเพราะมันเคยมีนะที่ฉีดซื้อกลับบ้านเองตามห้องตามห้างทั่วไปแต่มันเลอะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ไม่ อันนี้คือสเปรย์เสร็จมันก็เข้าผิวเลยเพราะว่าหัวปืนที่เราสเปรย์เข้าไปหรือฉีดเข้าไปเนี่ย หัวปืนของเราเนี่ยจะมีนาโนแล้วก็เปิดผิวออกซิเจนก่อน เปิดผิวให้ผิวเราเปิดแล้วเราก็สเปรย์ตัว
อื ม
ผลิตภัณฑ์ตัวเนื้อครีมของเราก็จะเข้าไปในผิวแล้วก็ผิวของเราก็
ครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้ห่วงว่าเดินเดินอยู่ในงานคนมาจับว่าอ้ายตายแล้วนี่มันคาปูชิโน่นี่หว่าอย่างนี้ไม่ใช่นะอยู่บนมือไม่มี
ไม่ไม่เลย ไม่ใช่ ไม่เลยของเราเข้าผิวเลยใช่และตัวครีมของเราเนี่ยน้ำยาของเราเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามี
ไม่เปื้อน
ingredient ที่แบบมาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติซึ่งเป็นการรักษา
อืม
ยิ่งทำยิ่งทำยิ่งสวยยิ่งทำยิ่งสวยยิ่งทำยิ่งสวยค่ะ
อืม ครับผมรวมทั้งขาวด้วยขา
<laughs> ค่ะ รวมทั้งขาวด้วย
วขาวก็ไม่เปื้อนแต่ว่าขาวเนี่ยก็คือพอเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปปุ๊บคุณล้างคุณก็ล้างออกเลย
ไม่เปื้อนค่ะ ใส่ชุดได้เลย ก็อยู่ได้ประมาณ3วันเพราะไอ้ตัวที่กว่าจะถึงบ้าน6ชั่วโมงเนี่ยมันเข้าผิวไปเราไปแล้วใช่
อืม สวยงามแน่นอนเห็นไหม
สวยงามค่ะ
มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นบางครั้งเราเคยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมดาราบางคนหรือแบบไม่ต้องดาราก็ได้เดี๋ยวนี้คุณไม่ต้องเป็นดาราคุณก็สวยได้อย่างดารานะครับแต่เราจะเมื่อก่อนนี้เราจะสงสัยกันเหมือนกันนะว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอือฮึ อือฮึ ค่ะเขาไปทำอะไรมา <laughs> ใช่
ใช่ไหมอยู่ดีๆว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ในวันนี้อยู่ดีๆมันก็เป๊ะขึ้นมาขนาดนี้เลย
ค่ะ ค่ะใช่
นะครับอ่ะ
อือฮึ
ย้ำอีกทีหนึ่งได้ไหมเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนอกเหนือจากเข้าไปที่ตัว
ค่ะ ค่ะ
Dasso 2สาขาที่เมื่อสักครู่นี้คุณลูกหมีบอกมันมี
ค่ะ ค่ะ
รายละเอียดโซเชียลมีเดียอะไรยังไงให้ดู
ค่ะ ก็เข้าไปใน IG ได้นะคะที่ dasso_asiathailand ค่ะแล้วก็เข้าไปที่ www.dassoasia.com ค่ะอือฮึ
ครับขึ้นอยู่หน้าจอให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครอยากตามลูกหมีซึ่งยังมีผลงานอะไรยังไงบ้างฝากบอกหน่อย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ตอนนี้ก็VR Model นะคะก็เปิดรับสมัครน้องๆที่สนใจเรียนเดินแบบและพัฒนาบุคลิกภาพนะคะก็เปิดได้ตลอดทั้งปีเลยแล้วก็จะมีเรียนแบบกลุ่มก็คือช่วงเดือนมีนากับตุลา
ครับนะฮะอ่ะก็ทำหลายอย่างจริงๆผู้หญิงคนนี้แล้วก็งานเยอะนี่กำลังจะมีงานละครมีทำทุกอย่างยังคงเห็นกันอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะละครด้วยค่ะ
ครับผมนะฮะจะติดตามเชียร์นะครับ
ค่ะพี่อาน
ด้วยความชื่นชมขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการแล้วก็แวะมาคุยกันอีกในช่วงโชว์พราววันนี้ด้วยขอบคุณคุณลูกหมีครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่นะฮะกับโชว์พราวครับพาไปดูปาร์ตี้อีเวนต์ดีๆที่คุณไม่ควรพลาดครับ
สุดยอดราเมงจากประเทศญี่ปุ่น อิโรฮะราเมง อิซากายะที่วันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกันแล้วที่ Art Mall Community ทองหล่อซอย 9 งานนี้บรรดาเซเลบริตี้ผู้หลงใหลในราเมงอาหารญี่ปุ่นต่างมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง
สวัสดีครับ ผมจิราวัฒน์ศิลปพิพัฒน์ร้านอาหารอิโรฮะราเมงอิซากายะครับ ร้านอิโรฮะราเมงอิซากายะนะครับก็เป็นอาหาร ราเมงสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ นอกจากเหนือจากราเมงแล้วก็จะมีอาหารกับแกล้มนั่งเล่นนั่งทานได้ชิลๆนะครับ ก็เป็นแนวใหม่ของเมืองไทยที่เอามาพร้อมกับราเมงนะครับ รับรองว่าในเมืองไทยยังไม่มีที่ไหนเหมือนร้านเราแน่ๆนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมาได้รับชิมกันนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อปันนะครับตำแหน่งตอนนี้เป็น National Makeup Artist แล้วก็ Training Executive ครับคอนเซปต์ในงานตอนนี้เนี่ยเราตั้งชื่อว่าเป็น Ban the Boring นะครับ เป็นการเปิดตัวลิปสติกใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Juicy Shaker ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่เวลาแต่งหน้าเนี่ยมักจะเคยชินกับการแต่งหน้าเดิมๆ ลิปสติกแบบเดิมๆ แต่ตอนนี้ฮะลังโคมเป็นแบรนด์ที่มีนวัตกรรมล้ำหน้า แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการ create makeup ชนิดหนึ่งออกมา
สวัสดีค่ะ ชื่อลิลลี่นะคะนวิยาตันเต็มทรัพย์ค่ะ จากเพจ Dear My Melody ค่ะ สำหรับ must have item ของลิลลี่นะคะ ที่แบบขาดไม่ได้เลยของลังโคมลิลลี่ชอบลิปสติกรุ่น Lip Lover ค่ะ เป็นลิปสติกที่เป็น gloss นะคะ แต่ว่าให้ความติดทนนะคะ แล้วก็ ให้สีที่แน่นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบไม่ตกลงอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ Pearl จาก pearlnwstyle.com ค่ะ ค่ะ ก็ลิปใหม่ของ Lancôme ที่ออกมา คือรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก คือตอนแรกเปิดออกมาก็คิดว่าจะเป็นลิปกลอสธรรมดา แต่ว่าพอเปิดออกมาแล้วเนี่ย หัวมันเล็กนิดเดียวเอง ซึ่งกิมมิคของเขาก็คือเหมือนเป็นน้ำๆอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ แล้วก็ให้เขย่า เนื้อ Product ของเราเนี่ย ก็จะซึมมาตรงนี้เหมือนแบบเทคนิคเดียวกับ cushion เลยที่ออกมา แล้วก็เป็นตัวแรกและตัวเดียวที่ออกมาในตลาดช่วงนี้ แล้วสีอันนี้ที่เพร์ลทาวันนี้ก็จะเป็น Berry in Love เบอร์ 283 ค่ะ น่ารักมาก
ตอนนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยนับตั้งแต่วันนี้นะฮะวันที่ 20 เมษายนเนี่ยเราจะเริ่มต้นจำหน่าย 2 สาขาใหญ่ๆ นั่นก็คือ Central World จะเปิดขายสาขาที่ 2 ก็คือสยามพารากอนนะครับแล้วก็เดือนหน้าจะเปิดขายเป็นทางการทุกๆเคาน์เตอร์ในลังโคมทั่วประเทศเลยครับ
และนี่คือทั้งหมดนะคะกับเรื่องราวในรายการของเราในวันนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีธุรกิจหรือสินค้าสามารถติดต่อทางทีมงานของเราได้เลยค่ะ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสถานที่ถ่ายทำรายการของเรา โรงแรมโหมดสาทรโฮเทลแบงคอกสวยจริงๆเลยค่ะ แถมยังอยู่ในใจกลางเมืองกันอีกสำหรับครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ รวมไปถึงฝากแฟนเพจของรายการกันด้วย แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับอาทิตย์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ